สวัสดีครับ ผมคุโรโซระนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องชีวิตตัวประกอบอย่างตูช่างอยู่ยากเมื่ออยู่ในโลกเกมจีบหนุ่มครับ ก็เป็นอนิเมะแนวเกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีที่ต้นฉบับเป็นเกมจีบหนุ่มนะพระเอกเป็นตัวประกอบเนี่ยแปลว่าก็เริ่มมีตัวละครหลักมาใกล้ชิดเขามากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เป็นอนิเมะที่ผมไม่ได้ดูตอนช่วงที่มาใหม่ๆนะผมก็ดูที่นั่น ซึ่งกระแสตอนนั้นนะคนจะด่าเรื่องนามภาพอย่างผมเคยเห็นนะเรื่องนามภาพว่ามันแบบ ไม่เหมือนนิยายประมาณนั้น ซึ่งผมเคยอ่านหรอกแต่ผมจะดูแค่อนิเมะซึ่งนั่นดูนะ ผมว่าเป็นอนิเมะที่เอาจริงอะดำเนินเรื่องตอนแรกๆมันก็โอเคนะ แต่พอไปเรื่อยผมว่ามันก็เริ่มน่าเบื่อว่ะ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรไม่รู้เพราะว่าเราเห็นแนวนี้เยอะบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะบางทีผมก็แอบเบื่อเหมือนกันในแนวประมาณนี้ ถ้าเกิดมันเล่าแปดอะอาจจะมองว่ามันดีก็ได้ แต่ว่ามันก็ ไม่ได้แปลใหม่นะผมว่าในเรื่องมันก็เฉยๆนะจริงนะผมว่า ถามว่ามันโอเคมันก็โอเคแต่ว่ามันก็เฉยๆอะ มันไม่ได้แบบสุดยอดอะไรมากมาย แต่ผมว่าปัจจัยหลักเลยนะที่ว่าเรื่องนี้ปัญหา หนักสุดเนี่ยนะคือเรื่องนามภาพนะจริงๆนะ มันไม่ค่อยได้อารมณ์อะอย่างสีหน้าตัวละครแม่งปลาแม่งมุมมินแบบเบลแบบเบลยังไงไม่รู้อะตามันแบบ อารมณ์เหมือนเห็นไตอะครับ <laughs> feel ประมาณนั้นนะแถมไอ้เรื่องเนี้ยมันแสดงสีหน้าตัวละครได้ไม่ดีด้วยตัวละครหน้าแข็งๆนะมันก็ไม่ใช่ 2D แบบมาเลื่อนนะอันนี้แม่งธรรมดาแบบว่า หน้าแบบตัวละครแม่งแข็งๆนะแบบตา ตัวละครแบบหน้าเหี่ยวรู้สึกว่ามันแบบไม่ได้อารมณ์อะ อันนี้ผมเห็นด้วยว่าน้ำภาพไม่ค่อยโอเคทำให้ระหว่างดูผมรู้สึกขัดใจแม่งตลอดทั้งเรื่องเลยไอ้เรื่องน้ำภาพเนี่ย ครับผมเคยอ่านนิยายนะแต่ว่าผมว่ามันขัดใจวะระหว่างดูอะมันแบบขัดใจอยู่ในหัวตลอดเวลา แล้วก็เรื่องฉากต่อสู้ผมว่ามีทั้งโอเคแล้วก็ไม่ค่อยดีรู้สึกว่ามันบิวอารมณ์ไม่ค่อยโอเคอะไร เฉยๆอะเอาง่ายๆดีกว่าฉากสู้บางฉากมันเฉยๆอะเดี๋ยวผมว่าเรื่องเพลงนี้เพลงเรื่องนี้ดีนะดีเลยเพลงเรื่องนี้ อย่างเพลงเปิดอะผมว่าเพลงเปิดนี่พอเลยนะ แต่ผมว่า MV ในเพลงเปิดอะ มันรู้สึกมันค่อยลงทุนมาแปดอะมันรู้สึกว่าเหมือน PowerPoint ยังไงก็ไม่รู้อะความรู้สึกอะมันดูแข็งๆเหมือนกันอะอีแหละ <laughs> แม่งแข่งยันเพลงเปิดเพราะว่า MV เรื่องนี้ทำเพลงเปิด ได้ไม่ค่อย ได้มาตรฐานอะไร แต่ว่าเพลงนะเพราะแต่ว่า MV ในเพลงมันแปลกๆไม่ค่อยโอเคอะไรพวกตัวละครในเรื่องผมว่าตัวละครหญิงเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันดู ซ้ำออยแปลกๆป่ะมีใครรู้สึกเหมือนกันป่ะ ผมรู้สึกว่าดูไปรู้สึกตัวละครหญิงมันแอบซ้ำออยป่ะเอานะเอาแค่ตัวละครหลักก็พอเลยนะผมรู้สึกแปลกๆป่ะยินแสดงสีหน้านี่โอ้โหแบบ หน้าตัวละครปลาแบบมุมมินมากแบบบอมแบบบอมแบบแปลกๆอ่ะมันขัดใจอ่ะการแสดงสีหน้าตัวละครอ่ะเรื่องน้ำภาพเนี่ย ปัญหาละปัญหาใหญ่ของเรื่องนี้คือน้ำภาพเนี่ยผมว่าถ้าเทียบในแนวนี้นะ ผมเทียบเมื่อหลายปีเลยอย่างเช่นเรื่องคอร์ดเอ็นใครเคยดูไหม เรื่องนี้ซึ่งผมว่าหลายคนน่าเคยดูมาแหละแต่ว่าเป็นคนละค่ายกันนะแต่ว่าเรื่องนั้นนะผมว่า ทำนำภาพได้ดีว่านะในแนวที่แบบว่ามีการขี่หุ่นยนต์มีการขับหุ่นยนต์ นั่นแหละเรื่องมีเรื่องของขับหุ่นยนต์มาเกี่ยวข้องอ่ะผมว่าเรื่องนั้นทำนำภาพไปดีว่านะ ถึงเรื่องนั้นมันจะหลายปีก็แล้วก็เรื่องนั้นหลายปีนะตั้งแต่ปี2014อ่ะผมว่าเรื่องนั้นทำนำภาพดีไว้นะถึงจะคนละค่ายก็เถอะแล้วตอนนี้มันผ่านมาหลายปีแล้ว มาตรฐานของอนิเมะมันแบบ มากขึ้นอะเรื่องนำภาพอะ มันป้อนแบบสำคัญมากอะ ป้อนดีมากๆอะเรื่องนำภาพอะถ้าทำนำภาพไม่ได้ถึงใจมันก็กลายเป็นอนิเมะที่ว่า ดู drop กับเรื่องอื่น เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ <laughs> ซึ่งคะแนนนะผมจะให้อนิเมะเรื่องนี้ผมให้ไป 3 คะแนนเต็ม 10อ่ะยังให้บางช่วงเนี่ยที่จะโอเคอยู่ เพลินเพลิน ชาดำเนินเลื่อนช่วยแลดสู้บาชาก็เนี้ยโอเคอยู่ แต่นอกนั้นผมไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ อย่างที่ผมบอกแล้วเรื่องนี้ประกาศซีซั่น2นะคนด่าเยอะไปก็มีภาคต่อนะแต่ว่าค่ายปนี้เห็นว่าขาดทุนอยู่นี่ ผมว่าน่าจะลำบากแหละสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ ใครดูมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะ ว่ารู้สึกแย่หรือว่าดีก็ว่ากันมา เพราะอนิเมะทุกเรื่องมันมีทั้งคนชอบและเกลียดอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าคนจะชอบมากแค่ไหนก็แล้วแต่คนนะ ก็ต้องเคารพความเห็นของคนดูด้วย ซึ่งผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ